จริงๆแล้วมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าหากว่าโครงการของท่านยังเหลืออยู่น้อยมาก มันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนักกับการเล่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโครงการของท่านยังเหลืออยู่พอสมควรจำนวนยูนิตพอสมควรแล้วถ้าเกิดท่านเล่นบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวขายไม่ได้อีกปีนึงเดี๋ยวขายไม่ได้อีกสองปีแล้วท่านปิดเนี่ยคำถามก็คือว่าถ้าท่านอัดโปรโมชั่นเพื่อปิด ผมถามว่าแล้วโครงการต่อไปของท่านเนี่ย มันจะเป็นยังไงฮะ นึกออกใช่ไหมเพราะเราคงไม่ได้ทำธุรกิจขึ้นมาเพื่อเปิดบริษัทขึ้นมาปุ๊บปิดโครงการให้ได้โครงการหน้าฉันไม่ขายแล้ว เพราะจริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนนี้ครับมันเป็นเรื่องของการตั้งรับในเชิงกลยุทธ์มากกว่าว่า เมื่อคนไม่เชื่อมั่น เราต้องสร้างความเชื่อมั่น อันนี้ผมบอกจริงนะฮะในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง หมู่บ้านผมเนี่ยผมเคยเชื่อมั่นเขามากกว่านี้ ไม่บอกแล้วกันนะว่าแบรนด์อะไร แต่แบรนด์ใหญ่มาก นะครับผมเคยเชื่อมั่นเขามากกว่านี้ณวันนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นเขาน้อยลงมาก เนื่องจากเขาไม่เคยคุยอะไรกับผมเลย คำว่าคุยอะไรครับคือสื่อสารด้วย คือจริงๆแล้วโดยปกติฮะการตั้งรับเนี่ยมันต้องเป็นไงฮะ จริงๆแล้วช่วงน้ำท่วมเนี่ยผมว่าความเดือดร้อนระหว่างช่วงน้ำท่วมกับหลังน้ำท่วมมันต่างกัน ช่วงน้ำท่วมเนี่ยครับ คนแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องบ้าน จริงไหมฮะ เพราะเขาคิดอย่างเดียวว่าฉันจะอยู่ยังไงที่ไหน เขาไม่ได้คิดเรื่องบ้านเขาหรอกครับอย่างมากก็เป็นห่วงว่า จะมีขโมยขโจรเข้าไหม นะฮะถ้าท่านยืนยันได้ว่าท่านดูแลสมมุติท่านท่านท่านยังเป็นคนดูแลโครงการอยู่นะครับท่านสามารถยืนยันได้ว่ามียามยี่สิบสี่ชั่วโมงแข็งแรงดั่งเดิมนะครับมียามพายเรือดูเนี่ยแล้วถ่ายภาพมาลง เฟซบุ๊ก ให้เห็นเนี่ย แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วชีวิตผม นะฮะแต่ในหมู่บ้านผมนี่ไม่รู้ยามหายไปไหน นะครับแล้วก็มีใครไม่รู้โพสต์เฟซรูปไว้ว่าพวกนี้เป็นใครมาตกปลาในบ้านเรา ผมก็เอาเฮ้ย หมู่บ้านผมมันก็หมู่บ้านของบริษัทที่มีชื่อเสียงนะทำไมมันเป็นแบบนี้ นะฮะกลับกลายเป็นว่านิติบุคคลบางบางหมู่บ้านเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวเจ้าของโครงการมาดูแลเองอีก มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยความเชื่อมั่นมันลดลง เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราซื้อบ้านในส่วนหนึ่งเพราะเราเชื่อคำว่าเจ้าของโครงการจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็ส่วนหนึ่งละ สมมุติว่าท่านตรงนี้ท่านพลาดไปแล้วไม่เป็นไรครับเพราะช่วงสำคัญกว่าคือช่วงหลังน้ำท่วม หลายคนนะครับหลายโครงการผมเห็น โดนด่าตอนน้ำท่วมอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอหลังน้ำท่วมปุ๊บ วางแผนได้เร็วสื่อสารได้เร็วเยียวยาได้เร็วจบ ไม่มีปัญหาเพราะคนมักจะจำสิ่งที่ได้รับในตอนสุดท้ายมากกว่าสิ่งที่ได้รับผ่านๆมา แต่ในขณะที่บางโครงการครับระหว่างท่วมไม่ทำอะไรหรือทำแล้วก็ไม่สื่อสารที่สำคัญพอน้ำลดน้ำแห้งปุ๊บ ไม่รู้จะเอายังไง คำถามคือลูกบ้านคิดยังไงฮะลูกบ้านเนี่ยผมเชื่อว่า ผมอาจจะคิดต่างจากพวกท่านนะครับผมเป็นลูกบ้านคนหนึ่งผมคิดง่ายๆแค่นี้เลย ก็ระหว่างน้ำท่วมคุณขายบ้านไม่ได้เนี่ยคุณไม่คิดจะทำอะไรหลังน้ำท่วมเลยว่าแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะเป็นยังไง เออผมก็คิดง่ายๆแค่นี้นะเพราะอะไรครับเพราะผมไม่เห็นเขาทำอะไรกับบ้านผมตอนน้ำท่วมเลย เพราะนั้นหลังน้ำท่วมมันต้องชัดเจนสิ แต่กลับกลายเป็นว่าจะทำอะไรบ้างครับผมต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างหรือคุณจะดูแลให้ผมบ้าง เดี๋ยวเราจะสื่อสารกลับไป โทษนะฮะผมเข้าบ้านมาสองอาทิตย์เดี๋ยวเราจะสื่อสารกลับไปเมื่อไหร่ ไม่รู้ ปัญหานี่คือปัญหาเรื่องการสื่อสารครับในการสร้างความมั่นใจ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าลูกบ้านโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการอะไรมากใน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 ฐานะของการที่บอกว่าเฮ้ยเราทำอะไรเชิงรับนะครับเพียงแต่ว่าสื่อสารให้ชัดเจน มีมาตรการโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามองว่าจะมีคนใหม่เข้ามาซื้อบ้านหรือไม่ซื้อบ้าน ผมว่ามาตรการที่ป้องกันน้ำท่วมอย่างชัดเจนเนี่ยต้องมีว่าเฮ้ย เรากลับมาฟื้นฟูหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ แล้วเราจะมีมาตรการป้องกันน้ำท่วมยังไงเพราะผมมักจะเชื่อว่าตอนนี้ครับถ้าหากว่ามีใครเข้าไปในไซต์งานที่น้ำเคยท่วม อย่างแรกเลย นอกจากคุยกับเซลล์แล้วเนี่ยเวลาไปตะเวนดูบ้านเนี่ย ได้โอกาสเป็นผมผมก็ถามนะ บ้านข้างๆที่เขาซื้อไปแล้วเนี่ย พี่เห็นมีคราบน้ำท่วมอยู่โครงการดูแลดีไหม ตอนน้ำท่วมเขาทำอะไรให้พี่บ้างน้ำท่วมทำอะไรให้พี่บ้างผมมีสิทธิ์ถามไหมครับ เนอะแล้วคนตอบอะมันอยากตอบปะ กูอยากระบายเต็มที่เลย เอาจริงไหม มันไม่ทำอะไรเลย โอ้ พี่คะเขาโกหกค่ะเชื่อเซลล์หรือเชื่อพี่เขาครับ ผมก็เชื่อพี่เขานะ จริงไหมฮะเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ เรื่องที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าใจครับแต่เราต้องเซตมาตรการให้ได้ในพื้นที่ที่น้ำท่วมยังขายไม่หมดมิฉะนั้นแล้วเนี่ย คนเข้าไปซื้อก็ต้องถามแน่นอนว่าแล้ว มาตรการมันคืออะไร เพราะถ้าเป็นบ้านเดี่ยวโอกาสที่มาซื้อในเมืองคงยากถูกไหมฮะมันก็จะเจอพื้นที่ที่โดยส่วนใหญ่น้ำท่วมแต่ถ้าเป็นคอนโดอาคารชุดเนี่ยผมมองอย่างเดียวเลยครับว่า ถ้าเกิดมันท่วมส่วนมากก็คือชั้นหนึ่งถูกไหมฮะ คุณจะสื่อสารยังไงเขาว่าเฮ้ยตลอดเวลาที่เขาเข้าบ้านไม่ได้เนี่ย นะครับคอนโดมันยังอยู่ดี ยังมียามดูแลที่ดี ไม่ไม่มีคนสามารถขึ้นไปงัดห้องเขาได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้นี่คือการสื่อสารในเชิงรับก่อนว่าต้องสร้างความมั่นใจให้ได้ก่อนว่า
อืม
ว่ายูนิตที่เหลือคุณจะทำอะไรให้เขาได้เพิ่มขึ้นจากตอนก่อนน้ำท่วมบ้าง
อืม
อ่าฮะเรื่องราคาอาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นซะมากกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับครับ
ครับ ครับผมโอเคเนื่องจากว่าเราก็เห็นทิศทางการเชิงรับแล้วเนื่องจากลูกบ้านโดยตรงด้วยผู้ประสบภัยโดยตรงด้วยอาจารย์อาจารย์บอยเป็นผู้ประสบภัยโดยตรงด้วยนั้นเนี่ยก็จะพอเข้าใจความรู้สึกของคนอยู่มีที่นี้ไหมครับมีใครที่บ้านน้ำท่วมไหมครับผม ไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายนะครับ
โหไม่มีเลยครับ แสดงว่าพวกท่านไม่ยอมบอกผมเลยท่านอยู่อสังหาริมทรัพย์ท่านรู้ว่าตรงไหนไม่ท่วมใช่ไหม
<laughs> ต้องบอกว่าบ้านผมตื่นเต้นบ้านผมอยู่ตรงสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด ตรงข้ามเนี่ยน้ำท่วมตอนประมาณสักสองเดือนแล้วมีน้ำท่วมแบบจากฝั่งห้าสิบมา ตอนนั้นเนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะครับว่าผมก็วิ่งออกไปดูเลยครับสุดท้ายมาไม่ถึงก็รู้สึกดีใจที่เราอยู่ในอสังหาที่ถูกต้อง
อ๋อ อ๋อ
อยู่ฝั่งฝั่งแปดสิบเอ็ดพอดีถ้าฝั่งคู่เนี่ยน้ำท่วมแน่พอดีฝั่งคี่ก็เลยไม่ท่วม
ฝั่งแปดสิบเอ็ดก็คืออยู่ตรงข้ามโลตัสอ่อนนุช
อ่าใช่ใช่นะครับผมข้างๆผมประกอบไปด้วยคอนโดสองหลัง
ใช่ไหมครับ
นะครับผมอ่าไม่บอกไม่บอกไม่บอกแบรนด์อยู่สอง
โอ้ย ไม่ท่วมหรอกครับแบรนด์สูงๆกันนะไม่ท่วมหรอก
อ่า นะครับนั้นเนี่ยอันถัดไปคือว่าเนื่องจากเราเชิงรับแล้วเราก็มาวางกลทางอาจารย์บอยก็แนะนำเรื่องของเชิงรับแล้วเราลองมาดูแล้วในมุมมองของอาจารย์บอยว่าถ้าเชิงรุกการตลาดในปีนี้เนี่ยหลังจากในภาพลักษณ์ของลักษณะน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยเราควรจะทำแบบไหนดีครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆแล้วเชิงรุกเนี่ยครับอย่างที่บอกอย่างแรกคือผมว่าตอนนี้ทุกทุกธุรกิจนะครับที่มีปัญหาประสบภัยด้านเกี่ยวกับอุทกภัยที่ผ่านมาแล้วมันสร้างความไม่มั่นใจเนี่ยมันต้องหนึ่งก็คือเร่งกลับมาสร้างความมั่นใจให้ได้ก่อนทีนี้คำถามคือ ความมั่นใจจะสร้างได้อย่างไร นะฮะมันเหมือนกับการบอกว่า ผมบอกว่าบ้านผมดีเนี่ย มันก็คงไม่ใช่สร้างความมั่นใจให้ดีที่สุดนะครับหรือว่าเซลล์มาบอกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออเซลล์เขาต้องการขายของอ่ะก็ต้องบอกว่าบ้านเขาดีแต่คำถามคือ ตั้งแต่น้ำท่วมจนกระทั่งพ้นน้ำท่วมเป็นต้นมาเนี่ยครับ ผมเองผมแทบไม่เห็นผู้บริหารเบอร์หนึ่ง ของค่ายใด ออกมาบอกเลยว่า จะจัดการชีวิตลูกบ้าน ในปัจจุบันและในอนาคต กับโครงการของตัวเองได้อย่างไร ข่าวที่ผมเห็นคือ เศรษฐีหุ้นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ยิ่งดูยิ่งแค้น นี่ผมพูดจริงๆนะผมผมผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับคือยิ่งดูยิ่งแค้นชีวิต เอารวยขนาดนี้ทำไมไม่เยียวยาอะไรฉันบ้างวันนี้ชีวิตเนี่ย นึกออกไหมฮะแต่ผมไม่ได้โทษนะโทษสรยุทธ์เอาแล้วกัน <laughs> นั่งดูสรยุทธ์อยู่ช่วงน้ำท่วมกำลังพีคเลยนะอันดับหนึ่ง โอ้โห อันดับสองโอ้โหเว้ยเฮ้ย หนึ่งกับสองนี่ไล่บี้กันแบบเมามันมากนะครับได้แชมป์โดนโค่นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ โอ้โหชีวิต เนี่ยครับแต่ปัญหาคือผมเข้าใจนะความรวยเป็นเรื่องของท่านครับผมก็ไม่ได้ไปว่าท่านว่าท่านรวยแต่ท่านรวยขนาดนี้เนี่ยช่วยออกมาพูดอะไรกับคนอื่นบ้างได้ไหมครับว่า จะทำยังไงดี เพราะจริงๆแล้วครับเอาพูดง่ายๆช่วงที่ผ่านมาจำ ซี อี โอ ท่านไหนได้บ้างครับช่วงน้ำท่วมเนี่ยฮะ เจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการที่แบบจำกันได้แม่นๆเนี่ย ใครครับ อ่าคุณตันใช่ไหมเพราะอะไรฮะเพราะเขาคบกับสรยุทธ์อันนี้อันนี้โอเคนะอันนี้เข้าใจนะอ่าอ่าแต่ถามว่าแต่ถามว่า เราดูว่าเรามั่นใจไหม ว่าเออสมมุตินะถ้าผมไม่ใช่คนที่แบบทำงานกับเขารู้จักเขาหรือก็ตามแต่อย่างเงี้ยครับดูแล้วรู้สึกไหมเออดีเนอะ ชีวิตเขาดูรับผิดชอบลูกจ้างเขาดีเขารับผิดชอบคนอื่นดี ถึงแม้ถึงแม้จะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงเขาก็ดูแลกันอย่างดี บอกจริงๆแล้วผมว่าคนไทยไม่ต้องการอะไรนะครับต้องการแค่ต้องการแค่ความมั่นใจ คำยืนยันหรือแบบเฮ้ยช่วยออกมาบอกอะไรผมหน่อยเหอะ แต่นี่คือแบบไม่ นะครับอันนี้คืออย่างแรก นะครับถ้าถ้าเบอร์หนึ่งสามารถที่จะทำอะไรให้แบบ มี power ขึ้นมาได้เนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นใจจะเริ่มกลับมาได้ง่ายขึ้นอันนั้นคือหลักของการตลาดอย่างแรกเลยนะครับในการในการทำ ซี อี โอ branding อย่างหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้คนคนมองว่าถ้าเบอร์หนึ่งชัดเจนโดยเฉพาะเวลามีวิกฤตเนี่ยภาพจะดูโอเคมากนะครับกับอย่างที่สองฮะ ถ้าเกิดจะบอกว่าเชิงรุกผมว่าตอนนี้เราคงต้องกระจายความเสี่ยง ถ้าใครเคยทำธุรกิจแบบเดิมๆเช่นชีวิตนี้ฉันทำแต่ทาวน์เฮาส์ชีวิตนี้ฉันทำแต่บ้านเดี่ยว คงต้องหันกลับมามองอะไรที่มันเป็น อาคารชุดบ้าง หรือว่ากระจายไปยังพื้นที่อื่นๆบ้าง เพื่อลดความเสี่ยงในในในรอบของกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลลงนะฮะอาจจะเป็นหัวเมืองใหญ่ๆ ซึ่งซึ่งน่าจะยังมีโอกาสอยู่เยอะนะครับเพราะตอนนี้นี่เองเนี่ยในหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นจะเป็นเชียงใหม่จะเป็นอุดรเป็นอุบลเป็นโคราช นะครับหรือว่าแต่ทางใต้ไม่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 ค่อยแนะนำนะรู้สึกชีวิตจะเสี่ยงๆอยู่พอสมควรนะครับเพราะใต้ชอบท่วมในในเวลาที่แปลก และ โทษนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ผมต้องพูดนิดหน่อย เนื่องจากว่ามันมันเห็นชัดเจน คือถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าถ้าตอนนี้รัฐบาล ของนายกคนปัจจุบันนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เอ่อ ภาคเหนือก็จะได้รับการดูแลดีหน่อย อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับงบพัฒนาภาคเหนือออกละ น้ำไม่ท่วมเท่าไหร่ ภาคใต้น้ำท่วมอยู่รอก่อน เรากำลังหางบลงไปพัฒนา คือผมก็ไม่ได้ไปนั่งโจมตีใครนะครับมันก็ยุคใครยุคมันนะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันก็เห็นอย่างชัดเจนว่าเออ เวลาเกิดอะไรกับใต้ปุ๊บเนี่ยเงียบกว่าเกิดอะไรกับเหนือ
ใช่ใช่ค่อนข้างชัด
เออนะฮะอย่างอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเพราะนั้นบางทีเนี่ยครับไอการกระจายความเสี่ยงเราลงไปเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยทิศทางเป็นยังไงบ้างแล้วก็คาดว่า อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของสีเขียวนะฮะ คาดว่าจะยังอยู่อีกนาน คือรัฐบาลนี้น่าจะยังอยู่ได้อีกนาน นะครับนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของประชาธิปไตยนะครับคนส่วนใหญ่ก็เลือกรัฐบาลนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นทิศทางส่วนหนึ่งนะฮะในการกระจายความเสี่ยงว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงแบบไหนบ้าง นะครับแต่ว่ากิจการอย่างเช่น คอนโดมิเนียมเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ในในแถบในแถบตะวันออกน่าจะดูมีความน่าสนใจมากขึ้นครับเพราะว่าใช้ได้ทั้งอยู่อาศัยพักผ่อนและ ทำงานด้วยนะฮะครับ
ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์บอยนิดนึง
ครับครับ
พอดีว่าวันนั้นเนี่ยผมมีโอกาสดูชีพจรโลก นะครับชีพจรโลกอ่าชื่อเดนิสซงผมไม่แน่มีวันนั้นมีใครได้ดูไหมครับ เดนิสซงคนนี้เนี่ยเป็นคนทำเรื่องของรถที่ให้คนตาบอดขับ โหทุกคนงงมากเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็นั่งดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ประมาณต้นเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แต่ประเทศไทยเพิ่งรู้ว่ารถคันนี้เกิดขึ้นตอนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมก็นั่งดูปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เขาพูดคำหนึ่งผมประทับใจมากเลยคนนี้เนี่ยเป็นคนสร้างแล้วซึ่งให้คนคนตาบอดเนี่ยขับเองด้วยนะตัดสินใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองด้วย ถ้าผมไม่ได้ผมไม่ได้โฆษณาให้ชีพจรโลกนะครับแต่ว่าสามารถไปดูได้ เขาสามารถทำให้รถคันนี้ให้คนตาบอด ขับตัดสินใจด้วยตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่คำหนึ่งที่เขาพูดถึงแล้วผมคิดว่ามันเหมาะกับการตลาดคือว่าเขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือการเอาสองสิ่งที่ไม่แมทกันเลยมารวมกัน ซึ่งเป็นคำที่ผมรู้สึกว่าเออมันใช่นะมันเป็นสิ่งที่ เขาเขาเคยทำหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเขาบอกว่าเขาออกไปสวนสาธารณะแล้วเขาก็เห็นแม่เนี่ยผูกเปียให้ลูก แล้วเขาก็ทำหุ่นยนต์เนี่ยขาเดินเหมือนแบบการผูกเปียของแม่ ซึ่งอันนี้มันน่าอัศจรรย์มากผมก็เลยกลับมาคิดว่าเอ้ยแล้วการตลาดเชิงรุกในปีนี้เนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าขณะที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันน่าจะรวมกันเนอะระหว่างบ้านน่าอยู่แม้น้ำท่วม ผมคิดว่าถ้าโครงการไหนเนี่ยสามารถทำให้ลูกบ้านเนี่ย มีความสุขได้ในวันที่เขาน้ำท่วมนะผมว่าโครงการนั้นนะสุดยอดเลย แคมเปญบางอย่างเนี่ยมันอาจจะแมทกับการในในปีนี้ผมมองว่ามันต้องมาผูกเรื่องนี้ในครึ่งปีแรกเพราะว่าเนื่องจากว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันเรื่องนี้ผลกระทบเยอะโดยเฉพาะที่มันจะเกิดฤดูกาลหน้าฝนในช่วงเดือนหกสมมุติถ้าโครงการไหนสามารถทำให้ บ้านสุขสันต์แม้น้ำท่วมได้เนี่ยเป็นแคมเปญออกไปได้นะแล้วทำให้คนเชื่อได้ว่าสิ่งที่รองรับเนี่ย มันถูกต้องนะแม้ว่าเขาน้ำท่วมแล้วเขาจะมีความสุขแน่แม้บ้านเขาจะน้ำท่วมแต่เขามีความสุข ผมเชื่อว่าโครงการนั้นเนี่ยจะปี๊ดแตกเลยในการขาย
โอ้ยโปรโมชั่นไปเลยครับ ดูแลให้ถ้าน้ำท่วมทำให้ใหม่หมด
อ่าจะแล้ว
อันอันอันนี้อันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้บอกว่า <laughs> ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนั้นนะครับมันมันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขของท่านเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดถามว่าผมเป็นลูกบ้านเงี้ยโอ้โหถ้าเกิดสมมุตินะอยู่ดีนะปีนี้นะถ้าปีนี้ท่วม จะจัดการบ้านให้ใหม่หมด เอาวะ ถ้าราคาโอเคว่าอาจจะลองเสี่ยงดูก็ได้ก็ยังไงผมก็ได้จัดการด้านบ้านได้ใหม่หมดอยู่ดีอะ ใช่ไหมครับอันนี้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 มุมมองคนเคยท่วมนะฮะนะฮะนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุดยังคงเป็นคำว่าแบรนด์ของทุกท่านนะครับ
อันนั้น
ว่าแบรนด์ของทุกท่านเป็นยังไงทีนี้ไอ้แบรนด์ตอนนี้มันโดนกัดกร่อนได้ง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือไอ้สงครามโซเชียลมีเดีย เพราะว่าเวลาใครรู้สึกว่าชีวิตตัวเองทุกข์ร้อนอะไรก็ตามแต่เนี่ย ฉันก็อยากจะระบายเหลือเกิน เรื่องเรื่องชื่นใจเรื่องดีใจนี่ระบายน้อยนะฮะแต่เรื่องทุกข์ใจเนี่ยระบายได้เป็นหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเห็นว่าใน Facebook ต่างๆก็จะมีการที่ ลูกบ้านที่ไม่พอใจหรือแม้กระทั่งอันนี้เดาแต่ผมคิดว่ามี คู่แข่งของเราซึ่งพลอยผสมโรงกับลูกบ้านไปด้วยเนี่ยก็ซัดเข้ามาด้วยในในสังคม Facebook ซึ่งทำให้แบรนด์ของเราในในในภาพของลูกค้าที่อาจจะยังไม่ได้ซื้อเนี่ยมันอ่อนแอลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกอย่างหนึ่งครับบางบางหมู่บ้าน พอโพสต์ลงเฟซเข้าไปหรือว่าบางคอนโดนะครับโพสต์ลงเฟซเข้าไปปุ๊บเนี่ยอะไรไม่ดี ลบทิ้งหมด ผมไม่ว่านะครับ ลบทิ้งก็ลบไป แต่ผมว่าก่อนที่จะลบเนี่ยครับช่วยบันทึกเอาไว้และช่วยตอบคนที่เขาบอกมาด้วย คือจริงๆแล้วคนทุกคนที่โพสต์นะครับบางทีอาจจะหนึ่งอยากระบายโอเคอยากระบายก็ก็ก็อันนั้นเข้าใจครับแต่ถ้าเกิดแบบอยากได้คำตอบเนี่ยผมว่าเราต้องตอบอะปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่คนโพสต์ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเพราะเขาไม่ได้คำตอบคำถามก็คือผมไม่แน่ใจนะฮะว่าทุกท่านเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีคำตอบหรือเป็นเพราะว่าคิดว่าตอบไปก็เท่านั้นอย่าตอบดีกว่า
อืม
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญของคนที่ที่โดนที่เขาจะรู้สึกว่าแบรนด์แบรนด์นี้ดูแลเขาดีหรือไม่ดีในในสายตาเขาเนี่ยคือคุณสื่อสารกับเขาหรือเปล่านะครับผมไม่เคยว่าถ้าจะลบผมก็เคยโพสต์แล้วผมก็เห็นเลยว่าเออลบจริงฮะลบเร็วมากแบบไม่น่าเชื่อเปลี่ยนหน้าไปปั๊บกลับมาไม่มีแล้วค้นแล้วค้นอีกก็หาไม่มี
อืม
นะฮะแต่เวลาตอบโอ้โหจะตอบอะไรสักอย่างนี่ตอบช้ามากแล้วความแปลกที่สุดคือคนที่มีหน้าที่ตอบไม่ใช่คนที่ตัดสินใจได้ก็เลยไม่ตอบแล้วคนที่ตัดสินใจได้ไม่ใช่หน้าที่ฉันที่จะต้องตอบอ้าวเฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงใช่ไหมฮะทีนี้ไอ้ความเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านคงเข้าใจพอหนึ่งคนเริ่มไม่มั่นใจหนึ่งคนเริ่มรู้สึกไม่ดีมันก็เริ่มบอกต่อถูกไหมฮะแล้วการซื้อบ้านท่านก็รู้อยู่ว่ามันมันคือ high involvement เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อโฆษณาเท่ากับเชื่อเพื่อนผมหรือญาติผมที่เคยซื้อโครงการของทุกท่าน
อืม
และอย่างบางแบรนด์นะครับอันนี้อันนี้บอกเลยนะฮะแนะนำเลยครับว่า a must จำเป็นต้องทำช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเป็นช่วงวิกฤตจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะไอการขายบ้านในช่วงวิกฤตอย่างน้ำท่วมเนี่ยมันขายได้ยากมากอยู่แล้วเป็นปกติแต่บางรายคงจะซื้อเวลาเอาไว้แล้วบ้านในโครงการในในในโครงการเขาหลายโครงการมากน้ำท่วมแต่โฆษณาขายบ้านแล้วโฆษณาถี่ด้วยผมนึกถึงโค้กเลยครับช่วงนี้ทุกคนเดือดร้อนเราตัดงบโฆษณาออกเพื่อจะเอาไปดูแลคนอื่นๆเอาเฮ้ยผมก็นั่งดูเอาเฮ้ยเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านเลยเจ็ดร้อยยี่สิบสามหลังคาเรือนท่วมมิดถึงอกอะครับโฆษณาอยู่นั่นนะทุกวันเลยความสำเร็จคือคุณความสำเร็จคือคุณความสำเร็จคือคุณนั่งโฆษณาทุกวันเลยมึงจะไม่สำเร็จกับพ่อกูนี่แหละคือคือคือผมเข้าใจนะฮะในเรื่องของการซื้อเวลาเอาไว้แต่เฮ้ยมันมันแทงใจดำมากเลยอะคุณไม่เห็นจะทำอะไรกับผมเลยแต่คุณโฆษณาขายของเนี่ย ก็เข้าใจนะครับว่ามันมีไอ้ที่มันไม่ท่วมเนี่ยแต่คำถามคือช่วงนั้นใครจะซื้อฮะ ผมก็ไม่เห็นใครซื้อเท่าไหร่ไหนช่วงน้ำท่วมมีใครขายบ้านได้ เยอะๆบ้างครับ นะต่อให้คอนโดด้วยจริงไหมฮะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่าก็แค่ยกเลิกเวลาเท่านั้นเองครับไม่ได้ยากหรอกครับจริงๆแล้วอะแต่ผมก็ไม่รู้เขาคิดยังไงอยู่นี่นี่นี่คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีการบ่นกันเนี่ยครับลงไปในเฟซว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นคือเพราะนั้นมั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 นเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแล้วเฟซมันไปเร็วมากนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะจะเข้าใจกันดีในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้เป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นต้อง เป็นนักจิตวิทยาด้วย จำเป็นต้องมีการตัดสินใจที่ดีด้วยและจำเป็นต้องมีมืออาชีพในการเข้ามาช่วยในการจัดการเรื่องพวกนี้ด้วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่สองอีกอย่างหนึ่งครับในการที่จะสร้างตลาดเชิงรุกได้คือเรื่องของ
ใช่
value differentiation คำว่า value differentiation ผมไม่ได้หมายความถึง design function หรืออะไรก็ตามแต่นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่ท่านสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ของท่านได้ยังไงบ้าง อย่างเมื่อกี้ดอกเตอร์โสพลท่านแนะนำไปนิดนึงคือเรื่องของ ซี เอส อาร์ อันเนี้ย ในปัจจุบันผมเห็นด้วยอย่างมากเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคนเริ่มมองว่าถ้าท่าน take care คนอื่น ดี เราซึ่งเป็นลูกค้าของท่านท่านก็น่าจะ take care เราได้ดีเหมือนกัน จริงไหมฮะอยู่ดีใครจะไป take care คนอื่นก่อน take care ตัวลูกค้าตัวเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ฮะเป็นเรื่องที่ที่คนเริ่มหันมาสนใจเช่น ท่านสร้างบ้านเนี่ย ท่านวัสดุท่านท่านคัดเลือกมาแล้วหรือยังไอการที่ เอส ซี จี บอกทุกวันว่าบ้าน Eco เนี่ยครับ มันก็เข้าไปอยู่ในหัวจริงๆนะ ผมได้ไปเดินงาน บี โอ ไอ อ๋อ Eco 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 เออเอาวะ
อืม
Eco ก็ Eco นะครับมันก็มันก็เข้าไปอยู่ในหัวจริงๆคือมันมันมีคนช่วยช่วยท่านโปรโมทอีกทางหนึ่งแล้วในเรื่องของวัสดุนะครับอย่างที่สองคือเรื่องของการการดูแล ชุมชนของของของเราเองก็คือโครงการของเราเองว่าเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องไหม นะฮะไม่ใช่ไปติดต่ออะไรก็ตามแต่แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอันนั้นคือเรื่องของคนเดิมที่อยู่แต่คนที่ใหม่คือเลยฮะคนที่เป็นลูกค้ารายใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะมองว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ดีหรือเปล่า ก็จากการที่ท่านได้ดูแลคนเดิมๆของท่านมาได้ดีแค่ไหน ไม่เกี่ยวกับว่าโครงการ หรือว่าแบรนด์นี้มีมานานแล้วหรือยังไม่มีมานานนะครับ
อืม
จริงๆแล้วบางทีแค่โครงการเดียวสองโครงการก็พิสูจน์ได้ว่า ท่านน่ะใจหรือเปล่า นะเหมือนเหมือนโกติอ่ะ กลางคืนไม่หลับไม่นอน ไม่ต้องทำอะไรมาก ใจเปล่าพี่ใจเปล่า เนี่ยกลางคืนเนี่ยมันไปเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยไปทุกคืนเลย โกติข้าวมันไก่ขายดีขึ้นจริงๆนะครับ ผมเคยไปกินมาเนี่ยแล้วก็ถามพนักงานเลยน้องพี่ถามจริง ไอ้ตั้งแต่น้ำท่วมแล้วโกติไปเยี่ยมคนเนี่ยยอดขายดีขึ้นไหมดีขึ้นนะพี่บางคนมากินบอกเลยอยากช่วยโกติ บ้า เอามั้งไหมครับ วันไหนถ้ามันน้ำท่วมอีก ทุกคืนเราจะไปโครงการเราโครงการละหนโครงการละหนแล้วก็มาคุยกับสรยุทธ์ว่าเราทำอะไรบ้าง
เขาคงไม่อยากไปมั้งครับอาจารย์เพราะเขาไม่อยากให้โครงการเขาท่วม <laughs> เขาคงเลือกที่โครงการไม่น้ำท่วมมากกว่า
<laughs> อย่านะฮะ เพราะว่าถ้าท่านทำแบบนั้นเนี่ย ทุกวันเนี่ยมันจะเฟกมากแล้วคนจะไม่เชื่อ แต่โกติไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอย่างนั้นมันโอเคนะครับนั่นนั่นคือนั่นคือ value differentiation เนี่ยผมว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของคนมากกว่าเรื่องของฟังก์ชันของบ้านนะฮะดีไซน์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนจะสนใจ แต่ว่าความรู้สึกมากกว่าที่เราเราให้อะไรกับคนที่เคยอยู่หรือว่าคนที่จะเข้าไปอยู่
อืม
แล้วมันเห็นได้ชัดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ทุกท่านคงรู้ว่าอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของ after sale service อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบที่ผ่านมาเมื่อปลายปีเนี่ยครับ คนยิ่งรู้สึกเลยว่า ถ้าฉันเข้าไปอยู่เกิดสมมุติไม่ได้บอกว่าจะท่วมนะครับ เกิดสมมุติมันท่วมเนี่ย ฉันจะหาคนดูแลฉันได้ใช่ไหม
อืม
บางคนเนี่ยครับอยู่บ้าน เอ่อจำเป็นต้องอยู่บ้านอย่างอย่างที่หมู่บ้านผมอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วมีคนอยู่แบบไม่ออกจากบ้านนะครับ ขนาดน้ำท่วมถึงขนาดเนี้ย เก้าหลัง ทุกวันคำถามที่เขาถามคือจะตัดไฟป่ะ เอาเลยเว้ยถามใคร ไม่รู้ไม่มีใครอยู่ โทรไปไม่ติด คือผมอยากให้ทุกท่านลองปรับอย่างนี้ดูครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมี call center คือมีคนที่ต้องรับโทรศัพท์เพื่อเวลาบ้าน ลูกบ้านหรือว่าใครก็ตามแต่มีปัญหาเนี่ยโทรมานะฮะแต่โดยปกติเราเน้นอะไรครับ เราเน้น ขายพูดตรงๆ เราเน้นขายเป็นหลัก ถ้าโทรมาปุ๊บสอบถามข้อมูลอะไรเงี้ยมี แต่พอน้ำท่วมถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่หลังนี้ราคาเท่านี้นะคะเอาเฮ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ นะครับ เพราะนั้นมันกลายเป็นว่าอะไรครับ call center ช่วงนั้นเอาถามจริงในในในช่วงน้ำท่วมมีใครแบบ call center รับ อะไรเรื่องไงไหมฮะแบบขายได้ด้วย call center ผมว่าน่าจะโทรมาโครงการนี้ว่าจะไปดูท่วมไหมคะ มากกว่าหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเออเพราะนั้นมันกลายเป็นว่าอะไรครับ ปรับ call center ตัวเองให้มาช่วยแก้ปัญหา ดีกว่าไหม เพราะ call center โดยส่วนใหญ่ผมโทรไปผมเคยโทรไปเนี่ย อันนี้ไม่ทราบค่ะ เออทางผู้บริหารไม่ได้assign ข้อมูลมานะคะ แต่ถ้าเกิดรู้เราจะรีบตอบกลับเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดถามขายโอเคเลยค่ะ ถามมาเลยค่ะ จะขายใครวะ เออนะครับ นั่นคือการปรับตัวซึ่งเราทำ after sale service ตัวนี้ปรับตัวไม่ได้ทัน เพราะนั้นผมว่าพอมันมีวิกฤตเกิดขึ้นนะครับ มันต้องคิดให้ทันแล้วว่าเราจะปรับตัว